เปิดบ้านแซนวิช อดีตเมียเสกโลโซ เห็นแล้วรู้เลยทำไมไม่ง้อเงินค่าเลี้ยงดู เป็นอีกหนึ่งในอดีตภรรยาของร็อกเกอร์ชื่อดัง เสกโลโซ ที่หลังจากเลิกรากับเสกแล้ว ก็ไม่เคยมีประเด็นดราม่าให้ร็อกเกอร์คนดังได้ปวดเศียรเวียนเฮดกัน โดยล่าสุดเจ้าตัวก็ออกปากให้สัมภาษณ์ว่า เสกไม่ค่อยได้ส่งเสียค่าเลี้ยงดูให้ เป็นเพราะปัญหาส่วนตัว ซึ่งเธอเองก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไร เพราะดูแลตัวเองและลูกได้ รวมทั้งกลับมารับงานละครอีกครั้ง และละครกำลังถ่ายทำ และกำลังจะออนแอร์ในเร็วๆนี้ ซึ่งเมื่อไปส่องอินสตาแกรมของแซนวิช ก็จะเห็นว่าไลฟ์สไตล์ของเธอนั้นก็ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขกับลูกชายอย่างน้องลีออง มีครบครันทั้งบ้านและรถ รวมทั้งอื่นๆ เรียกว่าเป็นชีวิตที่สะดวกสบาย และไม่ขาดตกบกพร่องอะไรเลย โดยแซนวิชได้เล่าว่าบ้านหลังนี้อยู่กันมาไม่ถึง10 ปี มีความอบอุ่นดี ส่วนเสกมาหาบ้างไหม แซนวิชก็บอกว่าแล้วแต่พี่เสกจะว่างเมื่อไหร่ ไม่ได้มีการกำหนดกฎเกณฑ์อะไรกัน ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ